สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะรุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้พามาชมนี่นะคะ เป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะอ่ะ ดูไฟหน้าไม่ธรรมดานะคะ ใส่ไฟหน้า Matrix มาแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยนะคะ เรายกมาทั้งเบ้าเลยนะคะ มาใส่ในตัวนี้ แต่นะคะต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เลิกผลิตแล้วนะคะ แต่ลุงเอารถมาให้ดู เพราะว่าเรามีตัว XL Plus ที่เป็นตัวสูงสามารถแต่งทรงยีราฟแคระแบบนี้ได้นะคะเกียร์ออโต้เราก็มี XLS นะคะ เกียร์ธรรมดาเราก็มี XL Plus นั่นเองนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัว XL นะคะ ซึ่งไม่มีรถแล้ว แต่แต่งแบบนี้คือหล่อมากนะคะ หลายคนยังไม่ค่อยเห็นฟอร์ดที่แต่งแบบโหลดเตี้ยแบบนี้นะคะ มีแต่แบบยกสูงใช่ไหมคันนี้มาดูกันนะคะ แต่งเบาๆเข้ามานะคะ แต่ว่ามันจะมาหนักตรงไฟหน้านะคะ ตัวไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็กระจังหน้าค่ะที่ใส่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า Ford FORD แบบนี้ หรือใครอยากได้ชุดแต่งแบบเต็มคันก็มีนะคะ ชุดฮอกชุดวายชุด Raptor นะคะวิกเตอร์มีหมดเลยนะคะสำหรับตรงนี้ใครอยากใส่ไฟหน้านะคะ ก็ใส่ได้ 3 จุดค่ะ LED เป็นสีส้มหรือสีขาวได้เลยนะคะ นี่การตกแต่งเราไปดูด้านข้างกันค่ะ แม็กยางนะคะ ก็จะมาจากโรงงานนะคะ แบบล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะ แต่คันนี้จะมีอัปเดตให้นะคะ ใส่ล้อแม็กมาให้ซุ้มล้อมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็น 3 นิ้วแบบนี้เลยสีดำนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้วยความที่ว่าเขายังเป็นตัวเก่าเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ยังมีคำว่าเทอร์โบอยู่ที่แก้มนะคะ ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะนะคะ มีตัวข้างตัวรถเลยนะคะ มาดูกันบันไดไม่มีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเตี้ยติดฟิล์มมาเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้มาให้ดูว่าเวลาเราโหลดเตี้ยหน้าตาเป็นแบบไหนมาดูเลยเนี่ยค่ะ เต็มคันเลยนะคะ ขอบกระบะเรามีให้เหมือนกันค่ะ เติมดีเซลเหมือนกันฝาถังอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะนี่ แล้วก็มีช่องให้ใส่ roll bar หรือ sport bar เหมือนกันค่ะมาดูไฟท้ายเปลี่ยนเข้ามานะคะ เป็นไฟ LED ปีกผีเสื้อแบบนี้นะคะ คันนี้เน้นไฟนะคะแล้วก็เอาไปใช้งาน แล้วก็ด้านท้ายค่ะกันชนลูกค้าที่อยากจะติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แนะนำเป็นของ GT Outlander นะคะ เป็นเหล็กทั้งเส้นเลยนะคะ หรืออยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็มีให้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็มีโลโก้ค่ะ กล้องกะระยะจอดติดตั้งเพิ่มได้นะคะเดี๋ยวไปดูภายในว่าหน้าตาเป็นแบบไหนค่ะ คันนี้ก็ใส่เบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะแอร์แบ็กมี 6 ลูกเหมือนกันนะคะ ภายในนะคะ หน้าจอ 10.1 นิ้วเหมือนกันใช้งานสั่งงานผ่านมือถือได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ Android Auto Apple CarPlay นะคะ มีช่องชาร์จไฟให้ 2 ช่องนะคะ หัวเกียร์นะคะ ก็เข้าเกียร์ง่ายนะคะ หัวเกียร์อยู่ตรงนี้นะคะ มี 5 เกียร์นะคะ แล้วก็เป็นเบรกมือแบบคันโยกนะคะพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ปรับ 4 ระดับค่ะ กุญแจเป็นแบบไข นะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ อันนี้ลุงจะมาแบบเร็วเลยนะคะ เพราะว่าภายในจะคล้ายกันแผงประตูเป็นปรับพับเลนไฟฟ้านะคะ แต่ว่าปรับพับมือนั่นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แนะนำให้เป็นตัว XL Plus นะคะ ส่วนลด 100,000 บาทสูงสุดนะคะ แล้วก็หรือเลือกรับเป็นชุดแต่งเต็มคัน หรือนะคะดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะคะสำหรับ XLS นะคะ ก็จะมีดอกเบี้ย 0% 48 งวดนะคะ ท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้แต่งทรงนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 061169 8999 นะคะ หรือว่ากดเข้ามาใน คอมเมนต์ได้นะคะ รุ้งจะใส่ลิงก์ไว้ให้เป็นลิงก์ไลน์นะคะ ทักเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ